อันนี้สภาพด้านนอกลูกค้านะฮะเป็นที่โล่งๆแบบนี้นะฮะ มองอย่างแล้วครับ ก็สนใจไปที่มานะฮะ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด แปด สอง เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด เชียงรายขายที่ดินนะฮะ มาไกลจากถนนใหญ่หรอ
นี่
เออ
ไก่ที่ไหน
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านกับเชียงรายขายที่ดินนะฮะตอนนี้เราอยู่ตำบลแม่ไร่นะอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายนะฮะ มาดูบ้านพร้อมที่ดินนะฮะ ขนาดประมาณสองงานนะลูกค้านะ หนึ่งล้าน ห้าแสนบาทนะฮะติดถนน บ้านดอนชัยหมู่หมู่แปดนะฮะ นี่ครับลูกค้า เป็นบ้านบ้านพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะลูกค้านะ ล้อมรั้วไว้อย่างดีเลยนะลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันนะฮะ อ่าเป็นบ้านอ่ารีโนเวทมาใหม่นะลูกค้านะฮะหลังคาจะเป็นสังกะสีนิดนึงนะฮะ บ้านหนึ่งชั้นนะฮะแล้วก็มีโรงจอดรถอยู่จอดรถได้สองคันนะลูกค้านะมีบ่อน้ำกลางหมู่บ้านด้วยนะ ขายอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะฮะ ก็อยู่ใจกลางชุมชนไม่ไกลจากถนนพหลโยธินนะลูกค้านะ ห่างจากแม่สายประมาณสิบประมาณยี่สิบกิโลเมตรนะครับลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะฮะเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ อันนี้ด้าน ด้านข้างก็ติดถนนนะลูกค้านะถนน ถนนคอนกรีตนะฮะแม่งนี่ติดถนนสองด้านเลยนะฮะ
อะไรอะไร ไอ้อะไร คนมันนั่ง
มีร้านค้าของชำฮะอยู่ใกล้ๆกับแปลงนี้ด้วยนะฮะ
โอ้มันข้อหาขาย
ไขตั้งหน้าก็ได้ไหม เดี๋ยวเจ้าบ้านจะไขประตูให้อยู่ฮะ
แม่ผมมากำเจอนะโอ้โหได้ไปอันใด
มันจะมีสักดอกหนึ่งอะ
ก็นั่นเนาะ อันใด
ด้านข้างก็ติดชุมชนนะฮะ มีรั้วรั้วรอบขอบชิดเลยนะฮะ มี air conditioner ให้หนึ่งตัวนะฮะ
ไอ้ ใหญ่ โตได้สิโตได้ ตัวนี้โอ้ย รอตั้งเมื่อเจ้า ไหนกัน
ไม่นะ
นี่เนาะเนาะ
โอ้โหเนาะ
โอ้โหมาเตอร์นะนี่
เจ้าของบ้านกำลังขายไม่เคยมาสักที
เออ
อันนี้เฟดานก็อย่างดีเป็นบ้านเก่ารีโนเวทไหมล่ะ
ฮะ
เป็นเป็นบ้านเป็นบ้านเก่ารีโนเวทไหมล่ะ
เออ
มีคนอยู่อ่ะ
มิ เอามาไปเตอร์เลย
อ๋อ
ประมาณนอนไปเตอร์
เข้ามาก็เป็นนะเนาะเป็นห้องรับแขกเนาะ
ห้องรับแขกแล้วก็ในห้องมีสองห้อง
อืมขนาดสองงานด่ะ งานไปสองงานไหน
นั่นไปอ่ะ
งานกลางกว่านะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอน ล็อกหมดกัน
นอกกับว่า
ผมล็อก เออ ไฟผมเปิด
มีอยู่กับไฟอ่ะ เนี่ยสวิตช์
นี่เปิด
เวลา
มอสวิตช์ขึ้นนึงอะนี่เป็นห้องนอนเนาะ
กันอ้าวก็คืออยู่ว่า
บ้านแอร์แอร์นี้ให้เลยนะลูกค้านะหนึ่งตัวนะ อันนี้เป็นห้องโถงให้ลูกค้านะฮะ พร้อมชุดรับแขกอันนี้มีเหรอ
มีกันมี
เป็นห้องอยู่นี่
ห้องนอนเหมือนกัน ห้องนอน
นี่เป็นห้องนอนแต่ไม่มีเครื่องปรับอากาศนะลูกค้า เหมือนมีคนอยู่ด่ะ
ฮะ
มีคนมาอยู่อ่ะ
เจ้าวันนั้นก็มานอนอ่ะ
อืม
เจ้ามันจะมานอนไปหาไปหาเนาะ
เขาเจ้าอยู่ด่ะ
มีไอ้เจ้าสักคนเนาะ
เจ้ามานอนเป็นเจ้าของมานอนเป็นบ้านครั้งคราวเนาะ อันนี้เป็นส่วนของห้องครัว
อ๋อ
ห้องครัวเป็นครัวท้ายบ้านนะลูกค้านะฮะ ฝ้าก็ดีอยู่นะฮะแล้วก็มีหนึ่งห้องน้ำลูกค้า สองห้องนอนหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำนะฮะ สำหรับครอบครัวเล็กๆนะลูกค้านะฮะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะฮะ หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะลูกค้านะฮะ ราคานี้พร้อมโอนให้เลยนะครับ นี่ก็เป็นประตูห้องครัวนะฮะที่ไปสู่ด้านนอกนี่เป็นลานจอดรถลาน พื้นที่ว่างเปล่านะลูกค้านะ บ้านดอนชัยหนองมูเหรอ
หมู่แปดไม่ไร
หมู่แปดนะ
ไม่ไร
แม่ไรแปดเนาะ ถ่ายมันก็บ้านมันน้อยไปหน่อยนะ งานไปนะเกือบสองงานนี่
งาน เกือบส่งงาน เพราะว่าบ้านไอ้ก็ เขาอันต่อเติมอะเนาะ
อืม
ต่อเติมมันก็เอาแต่ตั้งหลังคาเขาเป็นไม้หมดน่ะ
ครับ ราคาเปลี่ยนใหม่หมดเนาะ
อืมไม่หมด วันนี้ก็ไม่หมดนี่
อันนี้สภาพด้านนอกลูกค้านะฮะเป็นที่โล่งๆแบบนี้นะฮะ
เอาอย่างละเนาะ
มองอย่างแล้วครับ ก็สนใจไปที่มานะฮะศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด แปด สอง เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ดเชียงรายขายที่ดินนะฮะ มาไกลจากถนนใหญ่หรอ
นี่
เออ
ไก่ที่ไหนถนนใหญ่
ห่างถนนใหญ่ประมาณร้อยกว่าเมตรเองครับถนนพหลโยธินนะฮะ ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ